ให้พอดู
มาอัปเดตแม่หมูจ้ามื้อนี้ก็สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้
แม่หมูเคยอยู่คอกน้ำนี่แหละจ้า เสี่ยใหญ่ทางกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเฮา เพิ่นมาขอแบ่ง
แสนกว่าบาท
ไปเป็นแม่บอกจ้า นี่
แสนกว่าบาท
แม่หมูเฮามื้อนี้
มานี่เร็วๆ
มื้อนี้แม่หมูเฮากะ
มา
สิได้ย้าย ย้ายบ้านแล้วจ้า
มานี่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 
หมูคือบ่ย่างมาในลูก
ไปไหน
เพิ่นมาขอแม่จ้าเพิ่นมาขอแบ่ง มาขอแบ่งไปเป็นแม่บอก มื้อนี้น้องมื้อนี้แม่หมูก็สิ
ที่ไหนไปไหน
ย้ายบ้านแล้ว ราคางัวราคาควายเฮากะ ยังส่งโตอยู่พี่น้อง
ว่าขาดทุนอยู่
ยังส่งโตอยู่ ยังบ่ทันได้กระเตื้องไปใส่มาใส่ปานใดดอกพี่น้อง
จบ
มามามาล่ะมามาหาแม่ อุ้ยอีหล่าแม่ โอ้ยอีสาวหล่าแม่ อีหล่าที่ไปอยู่น้ำเสียใหญ่ติลาเต้เสียใหญ่มาขออีหล่าไปเป็นแม่บอก อีหล่าฮูฮูเด้อ อีหล่าฮูฮู คำคำคุ้นคุ้นให้เพิ่น
ออกขว้างนะ
ไปทั้งหน้าก็ให้คำให้คุ้นให้เพิ่นเด้อ คำหน้าคุ้นหลังเด้ออีหล่าเด้อ ไปอีหล่ามื้อนี้ละสิเอาขึ้น สิใหญ่ย้ายบ้านไปอยู่น้ำ เสียใหญ่เพิ่นเสียใหญ่เพิ่นกะ บ่อึดหญ้าดอกยุก บ่ไกลกันละอำเภอเดียวกันพี่น้อง เด้อพี่น้องถ้ามี ตัวใดผ่านมาอีก เขา ให้พี่น้องเขามาแวะมาชม สิอัปเดตไปเรื่อยๆราคางัวราคาควายให้พี่น้องรู้ให้พี่น้องทราบ เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ละจ้าสวัสดีจ้า